แล้วเขย่าดูแล้ว ใครที่สนใจในการหาผึ้งของผมนะครับ การทำคบ อันนี้คือหญ้าคอมมิวนิสต์แห้งเห็นไหมฮะ เนี่ยใช้ได้ทำคบนะครับเด็ดมา รวมๆกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็หักแบบเนี้ย เนี่ยให้มันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ไม่จำกัดว่าเอ้ยต้องใช้หญ้าอะไรต่ออะไรนะครับใช้ได้หมดในฤดูฝนเนี่ยสามารถใช้ได้หมดแม้แต่สาบเสือที่แห้งๆเอามารวมๆกันนะครับ หักมารวมๆกันสาบเสือแห้งๆนะครับข้างในเนี่ยอย่างเงี้ย เอามารวมกันให้ได้ขนาดนี้แล้วก็มัดให้แน่นนะครับถ้าเป็นผึ้งสูงแต่ผึ้งต่ำๆอ่ะอันนี้ผึ้งต่ำก็กรอบๆอย่างเงี้ยแล้วก็หุ้มด้วยสาบเสือสดหรือว่า ใบกระถินสดก็ได้เนี่ยเพื่อนๆน้องๆนะครับเอามาหุ้มเยอะๆให้มันเกิดควันแล้วก็มัด นะครับมัดให้มันแน่นๆมัดให้แน่นเข้าไว้ก่อน ถ้ามันไม่ค่อยผึ้งไม่กวนเนี่ยเราก็ปล่อยมันแต่ถ้าเกิดผึ้งกวนเยอะๆเราก็เอามีดเนี่ยมาแทะ เครือเถาออกให้มันหลวมๆแล้วก็ตั้งขึ้นไฟมันก็จะสวนขึ้นควันเยอะแยะเลยนะครับ ไม่จำกัดว่าพี่พานใช้อะไรมันถึงควันดีนะครับมันไม่เกี่ยว มันขึ้นอยู่กับการเทคนิคของการเรามัดด้วยแล้วก็การแกะ เวลาผึ้งโจมตีเยอะๆนะครับอย่าไปใช้หญ้าที่มันเปียก นะครับ มันจะ ติดยากนะครับเครือเถาก็ไม่จำกัดเหมือนกันนะครับแต่เนี้ยเป็นผึ้งต่ำนั้นน้องผมจะเล่นหัวน้ำ เห็นรังแล้วรังใหญ่อยู่แต่ ไม่เต็มดีนะดูเดี๋ยวไปดูกัน ผมอยู่โล่ๆด้วยเนาะผ่านมาก็ เนี่ยผึ้งต่ำผมก็จะง่ายๆนะครับเผลอๆกรอบๆกำๆเลยนะครับผม เนี่ยแค่นี้ พันในนี้ไม่ได้มัดเลยนะครับคือพันง่ายๆนะครับ ก็ใช้ได้ให้มันเกิดควัน ส่วนหน้ากากก็ใส่ลงบ้างนะครับในฤดูนี้เพราะว่า มันบินสวนก็มาหาเราเนี่ยได้ที่หน้าตานะครับสั่งที่น้องพลอยเลยนะครับพิมพ์ไปหญิงพลอยตีผึ้งจะเจอเพจน้องพลอยนะครับผม ไอโม่งนะครับ ทอยนะครับ หรือว่าท่านใดที่ต้องการน้ำผึ้งมีนะครับผม นะครับบางทีผมก็ไม่ได้ลงคลิปนะผมไปตีผึ้งนะครับ บางทีก็ไม่ได้เอามาลงนะครับผม พอมันห่างเหินไปมีน้องๆถามมันก็อดไม่ได้นะครับเพราะอาชีพของเราคือการหาน้ำผึ้งนะครับ ไปดูกัน วันนี้มาสายเลยไม่ได้เจอตัวนะครับขี่ดูไปเรื่อย หามิมหาอะไรไปเรื่อยนะครับ นี่ไง ผึ้งอยู่ข้างหน้าผม โอ้มีหัวน้ำแล้วมั้งมีหัวน้ำมีน้ำ การเข้าผึ้งนะน้องๆบอกกันเลยว่าในฤดูนี้บางทีก็แก๊กก็แก๊กไปเนี่ยมันแตกมาเล่นแล้ว เกียมนะครับ <laughs> เกียมไม่พร้อมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใต้กกผึ้งแล้วนะ จุดครับ นี่นะให้ควันมันสวนขึ้นน้องๆ พอนั่นแล้วก็ดกขึ้นครับผม แล้วเขย่าดูแล้ว เขย่าใส่ตัวเองก็ไม่รอด <laughs> น้ำหวานหยดฮะ โอ้โห หล่นใส่เต็มเสื้อเลย ได้มาแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมน้ำทั้งนั้นเลย แถบนู้นก็มีนะครับผมมาเลยเอาลังอ่อนเนี่ยปิดฝาไว้ ไม่ได้ถังเข้ามานะครับ มันก็เลยไม่รั่วนะ นี่ครับผม น้ำผึ้งสดๆรวมทั้งเกสรเหลืองๆ เห็นไหมครับ น้ำผึ้งอ่ะ ในฤดูนี้มันเหลวนะครับ เนี่ยฮะ ไปครับผม เดี๋ยววันหลังจะทำคลิปให้ดูอีกนะครับ ออกมาถึงรถเนี่ยอย่างลังแรกที่ผมตีมาเห็นไหม แล้วก็ลังเมื่อกี้เนี่ยตอนนี้ใส่ถุงเรียบร้อยถุงสะอาดนะท่านผู้ชม เนี่ยน้ำผึ้งนะครับ ส่วนนู้นลังแรก แล้วก็มีอีก3ลัง ไปหากันต่อ สวัสดีครับ ทุกคน เห็นขาวๆบนหลังผึ้งมิ้มไหมฮะ ขาวๆนั่นคือก้อนหัวน้ำนะทุกคน เดี๋ยวผมจะตัดมาให้ดูนะครับเนี่ยลักษณะการดูมิ้มดูอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้ามันปิดตาเนี่ยโอ้โหน้ำนะครับ อย่างสวยเลยนะครับเดี๋ยวตัดมาชมกัน อีกมุมนึง เนี่ยครับ สั่นหน่อยนะครับกล้องตัวนี้สั่นมากเลย หลังก็ไม่โตเท่าไหร่แต่หัวน้ำนี่เกินลังนะครับ มาลุ้นกันวันนี้ มาไกลหน่อยนะครับ เนี่ยครับทุกคน อันนี้ผมใช้ ไอ้ก้านกล้วยแห้งเนาะกาบกล้วยดีกว่าเนาะกาบกล้วยที่มันแห้งๆนะท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ ใช้ได้พอจุดแล้วมันจะไม่ลุก เราก็ใช้ควันเนี่ยให้ไปโดนรังมิ้มนะครับมันจะหดแบบเนี้ย แล้วท่านผู้ชมดูหัวน้ำที่ผมบอกเมื่อกี้เห็นไหม แล้วเต็มดีอีกสัก 2-3 วันก็จะเต็มนะครับ โอ้โหใหญ่มาก นี่ครับ หัวน้ำปิดตาสวยเลยท่านผู้ชม ก็ลงทั้งคลิปผึ้งคลิปธรรมชาตินะครับผม ไปหากันต่อนะครับผม เจอผึ้งหลวงไปหนึ่งหลังแล้วอ่อนนะครับ ก็เลยไม่กล้าถ่ายลงเนาะ เดี๋ยวพวกจะจำต้นได้อะไรเงี้ยนะครับ หัวน้ำอยู่ในเนี้ยเต็มเลยท่านผู้ชม ไปครับ ทุกคนหลังที่สองหัวน้ำใหญ่อยู่ ไปขึ้นครับผมสูงนิดนึง ใหญ่จริง หัวน้ำไม่ใช่เล็กเหมือนกันขอครับรังนี้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะ มันกำลังแบบ เรียกว่าโจ๊ะอะทุกคน เนี่ย โอ้โห ไปเดี๋ยวตัดมาดูกัน เดี๋ยวดูน้ำบนใหญ่แน่นอนนะครับ สวยอยู่แล้วนะครับส่วนหลังนี่เต็มเลยเนี่ยขนาดนี้กำลังกิน แต่หลังเมื่อกี้อ่อนจัดหน่อยนึงแต่ผมซัดไปหมดแล้ว เหลือแต่หัวน้ำตัวอ่อน <laughs> มันเอาไปไม่ได้ไม่ไหวเพราะมาไกลนะครับผม ก็เกือบ100 โลเหมือนกันนะครับแต่พอขามานะ หาไกลครับผม ผมหาผึ้งทีนี่มันไม่ใช่ใกล้ๆนะท่านผู้ชม ไปตัดกันครับผม รังที่สองท่านผู้ชมเนี่ยครับ อากาศครึ้มหน่อยภาพเลยมันนั่นหน่อยนะครับ โอ้โหบอกว่า สุดยอด รังเนี้ยนะครับ สุดยอดจริง เดี๋ยวผมต้องตัดตัวออกเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดมันอยู่ไม่ไกลบ้านนะผมก็จะไปอย่างนี้แหละ นะครับ ก็มีหลายท่านที่เขาสั่งแบบนี้นะครับสั่งที่เพจหญิงพลอยนะครับผม หญิงพลอยที่ผึ้งลูกสาวผมอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรังผึ้งขี้ผึ้งหรือว่าเกสรผึ้ง แม้แต่น้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้งก็มีนะครับ หอมๆนะครับผม ส่วนน้ำมิ้มก็มีประโยชน์เหมือนกันหมดนะครับเพราะว่ามันกินเหมือนกันนะครับ อันนี้ส่วนรังที่สองแล้วมันจะมีเกสรทุกท่านดูหน้าใต้กิ่ง เนี่ยใต้กิ่งแถวเนี้ย เห็นไหมฮะกัดกินได้เลยนะครับ ไปครับผมเดี๋ยวใส่ถุงนะครับ ลุยต่อ